ณ โอกาสบัดนี้ บรรดามนุษย์ผู้ประเสริฐ ผู้ได้ชำระกายวาจาใจ เป็นผู้ได้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตนเอง เป็นผู้มีศีล เป็นผู้มีสิริมงคล เป็นผู้มีความสงบ เป็นผู้มีสติและปัญญา เป็นผู้ได้สร้างพลังบุญอันยิ่งใหญ่ให้กับตนเอง และเผื่อแผ่ไปยังบรรดาดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องให้ได้รับความสุขให้พ้นจากความทุกข์ เป็นที่พึ่งแห่งบรรดาดวงวิญญาณทั้งหลาย และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่หมดโอกาสในการสร้างบุญสร้างกุศล หมดโอกาสในการทำให้ตัวเองพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก จึงเป็นที่มาของการร้องขอของการอ้อนวอนของการสื่อสารติดต่อ เพื่อจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้มีบุญญาธิการจากมนุษย์ธรรมดาที่ไม่น่าจะมีความหมาย บัดนี้ได้นำชีวิตได้เดินทางเปลี่ยนแปลงไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จึงเป็นผู้มีความหมาย จึงเป็นผู้มีความสำคัญ จึงเป็นผู้มี <coughs> ประโยชน์สำหรับเพื่อนสรรพสัตว์ผู้เริ่มเกิดแก่เจ็บตาย ดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จึงเป็นบุคคลอันประเสริฐ บุคคลอันเป็นที่พึ่ง บุคคลอันเป็นผู้มีความสำคัญ ต่อบรรดาผู้คนที่เกี่ยวข้องที่ได้ตายจากโลกนี้ไปแล้ว นี่เป็นสิ่งที่บรรดาผู้คนทั้งหลายที่ได้มีบุญมีกุศลได้เปลี่ยนแปลง เราทั้งหลายก็จึงต้องเป็นผู้ย้อนกลับมาระลึกถึงความผาสุกที่ได้เกิดขึ้น แม้ว่าจะเพียงเล็กน้อย แต่ก็ยังดีกว่าที่ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงและพัฒนา ดังนั้นพระพุทธศาสนาแท้จริงแล้วหลายคนก็อาจจะมองข้ามไปว่าจะมีความสำคัญอย่างไร จะมีประโยชน์อย่างไร พระพุทธศาสนาช่วยอะไรเราได้บ้าง เป็นที่พึ่งได้ตรงไหนอย่างไร <coughs> ไม่เห็นมีอะไรเป็นรูปธรรมที่จับต้องได้เลย เพราะความที่มนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงไม่ได้เข้าใจถึงเรื่องนามธรรม นามธรรมก็คือเรื่องของจิตใจซึ่งไม่สามารถจับต้องได้ด้วยกายสัมผัส แต่รู้สึกได้ด้วยความ <coughs> ละเอียดละเมียดละไมในเรื่องของจิตใจ เรานั้นได้มาอยู่รวมตัวกันเป็นบุคคลเป็นผู้คนเป็นหมู่คณะที่จำนวนมาก แต่เราก็ยังมีความปรารถนาดี เรามีสติ เรามีความรัก เรามีความสัมพันธ์ เรามีความ <coughs> เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีความเมตตา มีการเห็นอกเห็นใจกัน ถ้าเราได้เปรียบเทียบแล้ว ระหว่างบุคคลที่ไม่มีคำสอน ไม่ได้ใกล้รับการฝึกอบรมสั่งสอน แม้แต่อยู่ในบ้านเพียงสองคน สามีภรรยาก็ยังทะเลาะเบาะแว้ง ก็ยังเอาเป็นเอาตาย ยังแข่งแย่งชิงดีกัน ยังต้องการหาความสุขของตนเองเป็นที่ตั้ง ไม่เห็นอกเห็นใจ ไม่มีความปรารถนาดีจะให้คนอื่นนั้น ได้รับเกียรติได้รับความสุขได้รับความสบายมีแต่ตักตวงใส่ตนเองมีแต่เอาเปรียบมีแต่เห็นตนเองเป็นที่ตั้งเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ นั่นก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้นไม่ได้มีธรรมะอยู่ในใจไม่ได้เคยรับรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ได้สัมพันธ์กันบัดนี้เราทั้งหลายทั้งปวงก็ได้เปรียบเทียบชีวิตกับบรรดาผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ไม่ว่าจะมีเงินทองมากมายก็ไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีความรักไม่ได้มีความสามัคคีไม่ได้มีความเมตตาสงสารซึ่งกันและกันเป็นการเห็นแก่ตัวเป็นการเอาตัวเองนั้นเป็นเรื่องของความสำคัญสำ <coughs> ยิ่งใหญ่ก็จึงเป็นที่มาของความแตกแยกของความขัดแย้งของความทำร้ายทำลายกัน บุคคลทั้งสองแม้จะอยู่เพียงเล็กน้อยไม่มากมายแต่ก็ยังมีการเข่นฆ่ากันทำร้ายกันด้วยวาจาได้กายและด้วยจิตใจนั่นก็เป็นความแตกต่างกันระหว่างหมู่คณะที่จะอยู่รวมกันมากมายเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนมากมายในสมัยพุทธกาลภิกษุสงฆ์ที่มาอยู่รวมตัวกันนั้นได้ใช้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นมาเป็นเครื่องปฏิบัติที่ทำให้การอยู่นั้นเกิดจากความผาสุกเกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเกิดความสบายใจเกิดจิตใจที่ผ่องใสเบิกบานเกิดบุญเกิดกุศลเกิดความรักเขิมสามัคคีนั่นก็แปลว่ามนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนั้น หากไม่ได้มีโอกาสเรียนรู้พระธรรมคำสั่งสอนไม่ได้มีโอกาสนำมาปฏิบัติไม่ว่าจะอยู่ตนเดียวคนเดียวก็ยังมีปัญหากับตนเองเพราะสับสนวุ่นวายไม่รู้จะจัดการกับความคิดกับการดำเนินชีวิตอย่างไรแต่เมื่อมีพระธรรมคำสั่งสอนก็จึงกลายเป็นผู้มีระเบียบเป็นผู้มีความรู้เป็นผู้มีหลักเกณฑ์เป็นผู้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ และในการเปลี่ยนแปลงนั้นก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ทั้งในปัจจุบันชาติและในอนาคตที่เราจะต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆดังนั้นพระธรรมคำสั่งสอนและแนวทางการประพฤติปฏิบัติตามเป็นที่เป็นไปตามคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นจึงเป็นของมีค่าเป็นของมีราคาจึงเป็นของสูงของที่หาได้ยากเป็นของอันประเสริฐที่บุคคลประเสริฐเท่านั้นถึงจะได้มีโอกาสเรียนรู้ได้มีโอกาสสัมผัสได้มีโอกาสนำมาใช้และเพื่อจะได้เกิดความ <coughs> พัฒนาเป็นประโยชน์ไม่ตกต่ำดังนั้นเราทั้งหลายทั้งปวงก็จะต้องเป็นผู้พิจารณาแยกแยะว่าที่เราได้เปลี่ยนแปลงกันไปเรามีอุปนิสัยที่สุขุมเยือกเย็นมีอุปนิสัยที่มีความเมตตาไม่เร่าร้อนไม่เป็นผู้กระทบถูกอะไรกระทบแล้วกระเทือนหวั่นไหวถึงขนาดจะต้องทำร้ายทำลายกันด้วยคำพูดด้วยการกระทำด้วยร่างกายและด้วยจิตใจ นั่นก็แปลเพราะว่าธรรมนั้นได้ซึมซับเข้าไปในจิตใจของบรรดาสรรพสัตว์ผู้ประเสริฐ เราได้มีความอดกลั้นอดทนเราได้มีความสำนึกเราได้มีความรู้ตัวว่าเรานั้นบัดนี้ถึงจะเป็นอย่างไรมาในอดีตในปัจจุบันนั้นเราก็ยังเปลี่ยนแปลงเป็นคนมีค่ามีราคาเป็นคนสำคัญได้เปรียบดัง <coughs> องคุลิมานที่ชาวบ้านทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็พากันสาปแช่งพากันเพ่งโทษพากันทำร้ายทำลายพากันรังเกียจเดียดฉันในที่สุดตัวเองก็ยังเป็นคนที่มีแต่ความอึดอัดต่อตนเองรังเกียจตนเองมีแต่การดูถูกมีแต่การกดตัวเองให้รู้สึกว่าเป็นบุคคลที่ไม่มีโอกาสที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลไม่มีโอกาสได้พัฒนาเหมือนชาวบ้านเขาเหมือนผู้คนทั้งหลายทั้งปวง ก็จึงเป็นผู้ที่ต้องการที่จะทำความเลวต่อไปแต่เมื่อได้พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็จึงได้เห็นค่าว่าแท้ที่จริงแล้วเรานั้นก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้เราสามารถเรียนรู้ได้เราสามารถยุติได้เราสามารถที่จะพัฒนาตนเองได้องคุลิมานนั้นไม่ให้คุณค่ากับตนเองแต่พระพุทธเจ้ากลับให้คุณค่ากับองคุลิมาน ว่าถึงเธอจะบาปจะกรรมถึงจะสร้างเวรสร้างกรรมมากมายเพียงใดเธอจะผิดพลาดมาอย่างไรก็ตามหากเธอได้สำนึกผิดหากเธอได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ได้ทำมานั้นเป็นโทษเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อตนเองและผู้อื่นจะต้องรับผลแห่งกรรมแต่ก็จงได้จำไว้ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงนั้นก็เป็นผู้ที่ตกอยู่ใต้อำนาจแห่งอวิชชาคือความไม่รู้และความไม่รู้นั่นเองก็คือการถูกหลอกลวงให้ต้องทำ ในสิ่งที่ผิดเป็นความโกรธเป็นความโลภเป็นความหลงดังนั้นมนุษย์ทุกตัวตนที่ทำผิดทำบาปมาในอดีตก็คือบุคคลที่ได้ ถูกอวิชชาถูกกิเลสทั้งหลายถูกมารซาตานทั้งหลายได้หลอกลวงให้ว่าจะต้องเป็นคนเลวคนต่ำคนช้าคนที่จะทำความเดือดร้อนเสียหายผู้อื่นและให้กับตนเองก็จึงเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ ได้แสดงความเป็นจริงดังนั้นองคุลิมานก็จึงได้สำนึกว่าบัดนี้เราได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะตัดอดีตในสิ่งที่ไม่ดีออกไปเราได้สำนึกผิดแล้วเราได้เป็นผู้ <coughs> ยอมรับในสิ่งที่ผิดพลาดไปแล้วบัดนี้เราจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงจะยุติเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าได้บอกกับพระองคุลิมานว่า <coughs> เรานั้นหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดเพราะองคุลิมานก็เป็นผู้ที่พยายามที่จะเอามีดไล่ฟันพระพุทธเจ้าเมื่อไล่ฟันพระพุทธเจ้าปรารถนาจะได้นิ้วของพระพุทธเจ้าเอาไว้ร้อยให้ครบ หนึ่งพัน นิ้วแต่ในที่สุดตามวิ่งเท่าไหร่ใกล้ชิดเท่าไหร่พระพุทธเจ้าก็ห่างไปห่างไปด้วยอิทธิฤทธิ์ด้วยปาฏิหาริย์ด้วยบุญญาธิการของพระพุทธเจ้าองคุลิมานก็เลยเหนื่อยองคุลิมานก็เลยเป็นผู้ที่ ร้องตะโกนว่าทำไมไม่หยุดทำไมถึงยังไม่ยอมหยุดพระพุทธเจ้าก็บอกว่าเราหยุดแล้วท่านหยุดได้ยังไงท่านยังเดินอยู่พระพุทธเจ้าก็เลยให้สติให้ปัญญากับองคุลิมานว่าเราหยุดทำชั่วทำบาปแล้วเราหยุดที่เป็นใต้อำนาจแห่งกองกิเลสแล้วเราจะไม่ยอมหลงไหลไม่ยอมที่จะทำผิดทำพลาดอีกแล้วแต่เธอยังไม่หยุดเท่านั้นเองผู้มีปัญญาก็จึงได้สลดปรงสลดสังเวชว่าบัดนี้เราช่างเป็นคนบาปเป็นช่างเป็นคนที่ไม่สามารถที่จะ <coughs> เข้าใจในพระธรรมได้เลยพระพุทธเจ้าท่านได้หยุดแล้วแต่เรายังไม่หยุดก็จึงได้ตั้งอกตั้งใจที่จะรับฟังพระพุทธองค์ก็เป็นผู้มีความเมตตามีพระมหากรุณาธิคุณอธิบายเป็นผู้ชี้แจงในที่สุดองคุลิมานก็ได้ตัดสินใจตั้งสัจจะตัวเองว่าบัดนี้เป็นต้นไปจะไม่ทำผิดทำชั่วทำบาปอีกแล้วจะขอเป็นคนดีจะขอเป็นคนที่จะพัฒนาติดตามพระพุทธเจ้าเพื่อจะประพฤติบำเพ็ญเพียรเพื่อที่จะได้พ้นจากทุกข์ในที่สุดก็ได้กลับกลายมาเป็นอริยะบุคคลนั่นก็แปลว่าถึงจะทำบาปทำชั่วทำเลวมามากมายอย่างไรหากมีความสำนึก หากมีความเข้าใจในคำสอนของพระเจ้าเป็นผู้มีจิตใจเข้มแข็งเป็นผู้มีจิตใจที่ตั้งมั่นกับสิ่งที่ดีงามสิ่งที่เลวร้ายทั้งหลายก็จะต้องตัดออกจากกายออกจากใจไปก็จะได้เปลี่ยนแปลงเป็นพัฒนาเป็นอริยบุคคลเราทั้งหลายไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดฆ่าคนถึงจะเลวมาในบางสิ่งบางอย่างแต่ก็เปลี่ยนแปลงได้หากเราได้ใช้พระธรรม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าและนำมาประพฤติปฏิบัตินำมาขัดเกลาตัวเองไม่ว่าจะเป็นความบาปมากความบาปน้อยความบาปแม้แต่เพียง <coughs> เล็กน้อยก็ถือเป็นความบาปซึ่งเราจะต้องกำจัดออกให้หมดให้สิ้นก็แปลว่าพระพุทธศาสนาครับคำสั่งสอนนั้นเป็นของมีค่าเป็นยาอันวิเศษไม่มีข้าวของไม่มีสิ่งใดไม่มีอุปกรณ์ใดไม่มียาใด จะรักษาให้บุคคลนั้นเปลี่ยนอุปนิสัยไปได้ดีเท่ากับพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นของอันมีค่าเป็นสมบัติอัน <coughs> มีความหมายต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย เราทั้งหลายได้เป็นมนุษย์ได้เปลี่ยนแปลงได้มาอยู่ในพุทธศาสนาในประเทศที่มีโอกาสได้เรียนรู้มีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติได้มีโอกาสเข้าใจและมีโอกาสที่จะพัฒนาตนเองก็จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องหวนคิดถึงว่าอะไรที่มีค่าที่สุดในชีวิตเราหากเราเป็นผู้มีความละเอียดอ่อนมนุษย์นั้นต้องการความสุขความสุขนั้นไม่ได้เกิดจากข้าวของหลายคนก็มีเงินมีทองมากมายมีผู้คนห้อมล้อม มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากมายมีทรัพย์มีสินมีเกียรติยศชื่อเสียงแต่ก็ยังมีความทุกข์มีความทรมานมีความอึดอัดคับแค้นใจมีแต่ความวิตกกังวลมีแต่ความโกรธแค้นหากใครมาทำสิ่งต่างๆที่ตนเองมีนั้นให้เปลี่ยนแปลงสลายหายไปนั้นก็จะเป็นผู้ที่คิดเข็นฆ่าทำร้ายทำลายกันแต่ความสุขทั้งหลายทั้งปวงนั้น <coughs> ได้บังเกิดขึ้นกับบรรดาอริยบุคคลที่ไม่มีอะไรเลยไม่มีทรัพย์ไม่มีสินไม่มีบริวารไม่มีเกียรติยศชื่อเสียงไม่มี ข้าวของเงินทองไม่ได้มีอะไรแต่กลับเป็นคนที่มีความสุขนอนที่ไหนนั่งที่ไหนอยู่อย่างไรก็อยู่ได้ร่มเย็นไม่มีความโกรธแค้นไม่มีแสดงอาการแห่งความฉุนเฉียวไม่มีความหงุดหงิดซึ่งแตกต่างจากพวกมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีทุกอย่างก็ยังไม่มีวันพอก็แปลว่าพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งอันประเสริฐทำให้บรรดาสรรพสัตว์นั้นมีความร่มเย็นในจิตใจไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่อย่างไรอยู่อย่างมากมายเพียงใดก็ตามยังมีความรักมีความสามัคคีมีความปรารถนาดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นั่นเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์อันสูงสุดที่มนุษย์ทั้งหลายไม่มีโอกาสได้ทำและไม่มีโอกาสได้พบได้เจอเราได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้คนมากมาย คน <coughs> ต่างถิ่นต่างฐานต่างความรู้สึกต่างอารมณ์ต่างการศึกษาต่างฐานะต่าง <coughs> เหตุต่างผลต่างความเข้าใจในการดำเนินชีวิตแต่ต้องมาอยู่รวมกันที่อยู่ร้อยรวมกันได้ก็เป็นเพราะว่าพระพุทธศาสนาพระธรรมคำสั่งสอนทำให้เรานั้นมีสติได้ตั้งมั่นอยู่ในความเป็นจริงว่าเราทั้งหลายนั้นหากเราเป็นผู้มีศีลอันบริสุทธิ์เป็นผู้ไม่เบียดเบียนเขาเป็นผู้ไม่เห็นแก่ตัวเป็นผู้ที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนและไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็ถือเป็นกติกาที่ทำให้สัตว์โลกอยู่กันด้วยความผาสุกและเราทั้งหลายหากเป็นผู้มีความเมตตาก็จึงสามารถที่จะพัฒนาตนเอง จากที่ไม่เบียดเบียนจากที่ไม่รังแกกันจากไม่ไม่ที่ไม่ทำร้ายทำลายกันยังมีความปรารถนาดีมีการแบ่งปันกันมีความช่วยเหลือกันมีความเมตตานั่นก็คือกายพัฒนากายเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นพรหมพรหมนั้นมีคุณธรรมอันสูงคุณธรรมอันประเสริฐเป็นผู้มีความเมตตามีความกรุณาเมตตาคือปรารถนาดีให้ทุกคนนั้นได้พ้นจากสถานะแห่งความทุกข์เท่าที่ช่วยได้ช่วยไม่ได้มีโอกาสช่วยไม่มีโอกาสช่วยแต่จิตใจก็ยังมีความปรารถนาดีใครก็ตามที่มีความเมตตาในจิตใจก็จะทำให้บรรยากาศทำให้การเป็นอยู่การอยู่รวมกันหรือการที่ต้องดำรงชีวิตบนโลกใบนี้จะมีแต่ความผาสุกหากใครก็ตามมีความกรุณาแบ่งปันกันช่วยเหลือทั้งแรงกายทั้งแรงทรัพย์ทั้งสติทั้งปัญญาเห็นคนอื่นนั้นเป็นคนที่มีความหมายต้องการความช่วยเหลือต้องยื่นไม้ยื่นมือต้องออกแรงเหมือนกับพระพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ตัวเองได้ตรัสรู้แล้วตัวเองได้พ้นทุกข์แล้วตัวเองได้พ้นจากอันตรายแล้วก็ยังเป็นผู้ไม่ยอม <coughs> หยุดนิ่งพยายามที่จะแบ่งปันด้วยการทำให้ตัวเองนั้นจะต้องเคลื่อนไหวเคลื่อนย้ายตัวไปเป่าประกาศศาสนาเพื่อจะให้ทุกคนได้เรียนรู้ให้คนได้เข้าใจ ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้นำพระธรรมไปใช้และให้ทุกคนได้ประสบผลสำเร็จนั่นก็คือพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าที่มีมากมายมหาศาลเราทั้งหลายทั้งปวงหากมีจิตใจที่ประเสริฐนอกจากมีความเมตตาแล้วก็จะต้องเป็นผู้มีความกรุณา เพราะฉะนั้นความกรุณาก็จึงกลายเป็นการพัฒนาจิตใจของเราเมื่อเรามีการพัฒนาแล้วก็จะต้องเป็นบุคคลที่ทำลายมานะทิฏฐิตัวตนเราทั้งหลายนั้นบางคนอาจจะมีอุปนิสัยชอบช่วยเหลือคนแต่ก็ไม่อยากให้คนที่เราช่วยเหลือนั้นได้ดิบได้ดีเกินหน้าเกินตาหรือพ้นจากสถานะแห่งความทุกข์ยากลำบากบางคนนั้นก็อาจจะรู้สึก ที่จะปล่อยว่า <coughs> ที่จะปล่อยมือแห่งการปรารถนาที่จะช่วยเหลือเพราะว่าไม่อยากให้ใครได้ดีไม่อยากให้ใครนั้นเกินหน้าเกินตาตนเองแต่บรรดาผู้คนที่เป็นพรหมจริงๆแล้วเขาก็จะมีความยินดีที่เรียกว่ามุทิตาจิตมุทิตาจิตนั้นเขาจะเคยเป็นอย่างไรมาก็ตามแม้กระทั่งต่ำกว่าเราหรือสูงกว่าเรา <coughs> เสมอเราก็จะไม่มีความรู้สึกว่าเขานั้น <coughs> เป็นบุคคลที่มีปัญหาถึงเขานั้นจะพัฒนาจากที่ต่ำมาเป็นผู้ที่เสมอเราเราก็มีความยินดีด้วยความจริงใจและแม้กระทั่งผู้คนที่เราช่วยเหลือที่เคยต่ำกว่าเราขึ้นได้สูงกว่าเราได้เป็นผู้ประสบผลสำเร็จมีความสุขมีความสำเร็จมีความเจริญ <coughs> มีประโยชน์เราก็เป็นผู้ยินดีนั่นก็แปลว่าพรหมอันประเสริฐได้มีมุทิตาจิตเห็นผู้คนอื่นนั้นไม่ว่าจะมาก่อนมาหลังไม่ว่าจะอยู่ใกล้ชิดกันหรืออยู่ห่างไกลกันเขาได้ดีเราดีใจกับเขาด้วยความจริงใจนั่นก็คืออุปนิสัยของพรหมจะเป็น <coughs> สะพานไปสู่การเข้าถึงปัญญาอันสูงสุดรวมกระทั่งถึงเมื่อเราทั้งหลายทั้งปวงทำความดีแล้วไม่ว่าจะชอบหรือว่าไม่ว่าจะเกลียดเมื่อเป็นผู้ที่ทุ่มเทอะไรไปแล้วก็จะต้องเป็นผู้มีใจอันเป็นอุเบกขาอยู่กับความเป็นจริงอยู่กับความเป็นกลาง ว่าเราทั้งหลายทั้งปวงก็ทำให้ดีที่สุดแล้วนอกนั้นก็เป็นวิบากกรรมของแต่ละคนที่ได้สะสมมาในอดีตคนที่ได้มีบุญมีกุศล <coughs> ถึงอย่างไรเขาก็จะพ้นจากกรรมพ้นจากทุกข์ทรมานจะได้ไปเสวยสุขคนที่มีทุกข์อยู่ก็แสดงว่าจะต้องรับวิบากกรรมอยู่ในวันหน้าวันหนึ่งข้างหน้าเขาก็จะหมดเวรหมดกรรมก็จะได้พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเป็นบุคคลที่พ้นจากทุกข์เพราะฉะนั้นใจของเราก็จึงไม่เป็นผู้สั่นสะเทือนไม่เป็นผู้หวั่นไหวทำอะไรช่วยอะไรใครแล้วอย่าได้ไปคาดหวังจนกระทั่งต้องตัวเองจิตตกใจตกเป็นผู้ที่ท้อแท้ทำดีแล้วไม่ได้ดีทำดีแล้วไม่มีใครเห็นคุณค่าทำดีแล้วเขาไม่ได้ทำตามที่เราต้องการนั่นก็แปลว่าการทำดีของเรานั้นเป็นการยึดมั่นถือมั่นเป็นการผูกพันหวังผลอุเบกขาจึงเป็นธรรมะอันยิ่งใหญ่เป็นธรรมะอันสูงสุดเป็นธรรมะแห่งการปล่อยวางเราทำดีที่สุดหากเราได้พัฒนาตนเองจากการเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกลายเป็นเป็นพรหมก็จะเป็นผู้ที่กำลังจะเดินทางไปสู่การเป็นอริยะในที่สุดเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจึงเป็นคุณธรรมของคนประเสริฐจะหาไม่ได้จากมนุษย์ทั่วไป แม้กระทั่งคนที่อยู่ในครอบครัวคนที่อยู่ใกล้ชิดหากไม่ได้เข้าถึงพระธรรมไม่ได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติธรรมอย่าได้หวังว่าการเป็นพรหมนั้นจะเกิดขึ้นกับทุกคนแต่เราทั้งหลายทั้งปวงบัดนี้ได้ประพฤติปฏิบัติได้มีอุปนิสัยแห่งการเป็นพรหมมีความเมตตาไม่เอาเรื่องเอาราวบางเรื่องบางราวก็เมตตาอภัยเข้าใจให้โอกาสกันเราเป็นผู้มีความกรุณาช่วยเหลือกันหยิบยื่นกันแบ่งปันกันเราเป็นผู้ปรารถนาดีต่อกันเราเป็นผู้ยินดีคนนั้นคนนี้ ได้เจริญรุ่งเรืองจากอดีตที่ดูแล้วน่าจะตกต่ำกลายเป็นบุคคลที่พ้นจากทุกข์แล้วและเขากำลังเจริญขึ้นไปเราที่สุดนั้นเราก็วางใจว่าเป็นกลางตรงที่ว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วการเป็นพรหมก็จึงบังเกิดขึ้นจากการที่เราทั้งหลายได้ประพฤติปฏิบัติตัวมาทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นก็เป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าไม่มีธรรมะใดๆไม่มีสิ่งใดๆเลยที่จะเปลี่ยนแปลงคนจากคนเห็นแก่ตัวกลายมาเป็นคนที่รักคนอื่นและรักคุณธรรมและรักความถูกต้องยุติธรรมบัดนี้เราทั้งหลายก็ได้เปลี่ยนแปลงไปการเป็นอยู่ของเราก็มีสถานะแห่งความสุขใจหลายคนอาจจะอึดอัดคับแค้นในช่วงต้นแต่ถ้าเราใช้ธรรมะเข้าไปพิจารณาเข้าไปดำเนินชีวิตเราก็จะรู้ว่าแท้ที่จริงก็เป็นละครเป็นมายาไม่ได้มีตัวมีตนทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปที่ว่าทนไม่ได้แท้จริงแล้วก็ทนได้หากเรานั้นเข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปดังนั้นพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าจึงเป็นของมีค่ามีของเป็นของมีราคาเป็นของสูงเป็นของหาได้ยากเราจะไม่มีโอกาสพบเจออีกเลยหากวันใดก็ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าได้อันตรธานหายไป ได้สูญสิ้นไปจากโลกนี้จักรวาลนี้เรียกว่าหมดอายุขัยของพระพุทธศาสนาซึ่งมีเวลาอยู่ ห้าพัน ปีบัดนี้ผ่านไป สองพันห้าร้อย หกสิบ กว่าปีแล้วบัด นี้ก็เป็นสิ่งที่เราทั้งหลายทั้งปวงยังมีโอกาสได้เกี่ยวข้องรับใช้แต่มัน ไม่ได้เป็น <coughs> ไปประโยชน์สำหรับคนส่วนใหญ่เพราะคนส่วนใหญ่นั้นก็ยังถูกปิดบังและยังถูกปิดกั้นด้วยอำนาจแห่งกิเลสและปัญหารวมกระทั่งถึงอวิชชาและความเดือดร้อนของจิตของการดำรงชีวิตและสติปัญญาที่ถูกสังคมทั้งหลายทั้งปวงหล่อหลอมและก็ทำให้เกิดความเข้าใจผิดหลงผิดบัดนี้เราก็จะได้เป็นผู้ที่ทำประโยชน์ให้กับพระศาสนาเราเป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าได้ฝากพระพุทธศาสนาสิ่งของอันมีค่าไว้ให้กับพุทธบริษัทสี่อันมีพระภิกษุ <coughs> พระภิกษุณีพระ <coughs> ภิกษุสงฆ์ภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานั่นก็แปลว่าเรานั้นเป็นผู้มีความหมายไปประพฤติปฏิบัติธรรมก็ควรจะต้องเป็นผู้รักษาการรักษาดีที่สุดก็คือการที่เราทำตัวให้ดีที่สุดจากที่เราทำตัวให้ดีที่สุดไม่มีข้อบกพร่องแล้วผลก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเองและจะเป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องเตือนใจให้คนทั้งหลายทั้งปวงเห็นว่าถึงเราจะเป็นอย่างไรมาก็ตามในอดีตบัดนี้พระธรรมทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปแล้วเราเป็นบุคคลอันประเสริฐเราเป็นบุคคลที่ทุกคนนั้น สามารถที่จะนำมาเป็นตัวอย่างได้หากเราเป็นผู้มีโอกาสได้สื่อสารมีโอกาสได้แสดงออกก็แสดงออกในทางที่เป็นการช่วยเหลือพระพุทธศาสนาด้วยการเป่าประกาศด้วยการแสดงตัวด้วยการอธิบายความรู้ที่มีอยู่นั้นถึงจะมีน้อยนิดก็แบ่งปันกันได้ไม่จำเป็นต้องไปเป็นผู้บรรลุธรรมหรือต้องเรียนจบอย่างใดอย่างหนึ่งมาเราเรียนกอเอ๋ยกอไก่ถึงฮอนกู้ได้เราจำได้เราก็สามารถสอนคนที่ยังไม่รู้กอเอ๋ยกอไก่ได้จนกระทั่งถึงฮอนกู้ตานั้นก็คือเป็นการทำให้ทุกคนนั้นได้มีโอกาสได้พัฒนาเราก็จะได้ฝึกฝนเราก็จะได้ ตักเตือนตนเองว่าสิ่งใดที่ควรจำสิ่งใดที่ควรพัฒนาหากเรามีโอกาสพัฒนาต่อไปธรรมะก็จะพัฒนาขึ้นไปแบ่งกันไปในไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวหรือคนไกลตัวไม่ว่าจะคนในบ้านหรือจะเป็นคนที่เป็นเพื่อนฝูงเป็นสังคมใดๆก็ตามเราได้มีโอกาสประพฤติปฏิบัติวิชาที่พระพุทธเจ้าได้ให้มาก็คือวิชาแห่งการปฏิบัติเพื่อการพ้นทุกข์ก็คือการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเราได้เรียนรู้มาอย่างไรไม่ว่าจะมากจะน้อยอย่างไรเราทำได้มากน้อยเพียงใดทำที่ทำตามที่ได้ รับการอบรมสั่งสอนมาเราก็สามารถไปเผยแผ่เราก็สามารถไปแบ่งปันให้คนใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานเป็นสามีภรรยาเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนฝูงใดๆก็ตามก็นำวิธีการที่เราได้ทำมาเพื่อที่จะได้ให้เขาทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้รู้จักได้คุ้นเคยในที่สุดหากเป็นสิ่งที่เขามีบุญกุศลเขาจะได้พัฒนาต่อยอดไปเพราะพระพุทธเจ้านั้นปรารถนาให้ทุกคนนั้นมีสติเมื่อมีสติแล้วมันจะเกิดเป็นความสงบเป็นสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วกิเลสทั้งหลายมารทั้งหลายปีศาจทั้งหลายก็จะไม่สามารถครอบงำได้เมื่อมีสติมีสมาธิมีพลังแล้วก็จะเกิดปัญญาปัญญาก็จะกลายเป็นผู้เข้าถึงความเป็นจริงรู้แจ้งว่าอะไรเป็นประโยชน์อะไรเป็นโทษดังนั้นการที่เราทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นตัวแทนของพระพุทธศาสนาก็จึงต้องช่วยเหลือจงต้องเป็นการตอบแทนทำบุญกับพระพุทธศาสนาทำบุญยิ่งใหญ่ไม่ต้องใช้เงินใช้ทองหลายคนก็อาจจะมีความคิดว่าก็เรามันจนเราจะทำบุญได้อย่างไรเราจะช่วยเหลือพระศาสนาได้อย่างไรเราเป็นคนไม่มีชื่อไม่มีเสียงเราเป็นคนที่ไม่มีเกียรติยศไม่มีใครที่จะ ให้ความเคารพศรัทธาแท้ที่จริงแล้วคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไม่ได้เน้นเรื่องเงินเรื่องทองเน้นเรื่องการทำคุณงามความดีเราก็ทำคุณงามความดีกับคนใกล้ตัวรวมกระทั่งถึงเป็นผู้บอกกล่าวเป็นผู้อบรมสั่งสอนเป็นผู้ชี้นำให้คนใกล้ตัวนั้นได้รู้วิธีการเขาทั้งหลายเมื่อเห็นเราเขาก็อาจจะเปลี่ยน ก็อาจจะ เปลี่ยนความรู้สึกเมื่อก่อนเธอไม่เคยเป็นคนแบบนี้เลยเมื่อก่อนเธอเป็นคนที่น่ารังเกียจเมื่อก่อนเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนเมื่อก่อนเธอเป็นคนพูดไม่รู้เรื่อง เมื่อก่อนเธอเป็นคนเห็นแก่ตัวเอาแต่ประโยชน์ส่วนตัวเมื่อก่อนเธอเป็นคนที่น่ารังเกียจบัดนี้ทำไมเธอถึงเปลี่ยนไปเพราะอะไรเธอถึงเปลี่ยนได้มากมายขนาดนี้ก็ต้องเป็นผู้อธิบายว่าที่เราเปลี่ยนไปได้ก็ไม่ใช่เพราะว่าอะไรเป็นเพราะพระธรรมคำสั่งสอนและแนวทางการปฏิบัติทำให้มีสติทำให้มีพลังจิตทำให้มีปัญญาทำให้รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำทำให้รู้ว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงทำให้รู้ว่ากรรมทั้งหลายจะติดตามเราเพราะฉะนั้นการกระทำใดๆก็ตามหาก ไม่ทำกรรมชั่วก็เป็นเรื่องประเสริฐเป็นเรื่องดีงามหากเป็นเรื่องที่ดีกว่านั้นก็คือพยายามทำคุณงามความดีทุกๆประการตามที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสได้สอนอย่าได้ทำความชั่วทั้งกายวาจาใจไม่ว่าจะเป็นกรรมเล็กกรรมน้อยบาปเล็กบาปน้อยบาปใหญ่บาปใดๆก็ตามทั้งกายวาจาใจไม่ควรทำและไม่ ไม่ปรารถนาให้ใครทำเพราะจะเป็นเวรเป็นกรรมพระพุทธเจ้าจึงได้บอกกับพระสาวกทั้งหลายทั้งปวงให้บอกกับบรรดาผู้คนทั้งหลายสรรพสัตว์ทั้งหลายหากมีโอกาสทำความดีด้วยกายวาจาใจไม่ว่าจะเป็นบุญเล็กบุญน้อยบุญมากบุญใหญ่ใดๆก็ตามให้พยายามทำดังนั้นพระธรรมคำสั่งสอนก็จึงเป็นของอันประเสริฐและในที่สุดก็จึงได้บอกว่าเราก็ต้องทำใจให้เป็น ความสงบทำใจให้เป็นกลางทำใจให้เป็นอุเบกขาทำใจให้เป็นผู้มีความผ่องใสไม่ทำชั่วละเว้นความชั่วทำแต่คุณงามความดีทำจิตใจให้ผ่องใสผ่องใสก็คือการปราศจากความโลภความโกรธความหลงนี่ก็คือธรรมะของพระพุทธเจ้าและเราก็ได้ประพฤติปฏิบัติผลแห่งการประพฤติปฏิบัติก็ทำให้ผู้คนทั้งหลายแม้กระทั่งตัวเองหากว่าเป็นผู้ นั่งพิจารณาและตรวจสอบตนเองอดีตเป็นคนอย่างไรน่าเกลียดน่ารังเกียจอย่างไรเป็นคนน่าเบื่อหน่ายแค่ไหนบัดนี้เราได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนั่นก็คือคำตอบที่เราจะต้องสำรวจตรวจตาตัวเองหากเรานั้นเป็นผู้ยอมรับความจริงถ้าเราได้ประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้าเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอนและในที่สุดคนรอบข้างคนไกลตัวคนใกล้ตัวก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเมื่อเห็นการเปลี่ยนแปลงทุกคนนั้นเห็นความดีนั้นก็จะกลายเป็นผู้คอยตามเพราะสิ่งดีความดีนั่นเป็นสิ่งประเสริฐเป็นของหอมเป็นของอัน ทำให้เกิดความเจริญไม่มีมนุษย์และสรรพสัตว์ตนใดอยากจะทำความชั่วอยากได้รับความเลวอยากได้รับสิ่งที่เป็นอัปมงคลมีแต่สิริมงคลและเราก็จะกลายเป็นบุคคลที่ช่วยเหลือให้ผู้คนทั้งหลายทั้งปวงนั้นมั่นใจในพระธรรมคำสั่งสอนทำให้ศาสนายังดำรงต่อไปเพราะฉะนั้นการกระทำของเราก็จึงเป็นตัวอย่างเป็นการยืนยันและการช่วยเหลือด้วยการเผื่อแผ่กับคนใกล้ตัวคนไกลตัวรวมกระทั่งถึงสังคมส่วนรวมก็จะกลายเป็นทำให้โลกนี้ทำให้ประเทศชาตินี้มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญมีแต่ความร่มเย็นและมีแต่การ พัฒนาไปสู่การพ้นทุกข์บัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงก็ได้รู้ได้เข้าใจได้ประพฤติปฏิบัติก็เป็นผู้มีโอกาสที่จะได้นำพระธรรมนั้นไปทำประโยชน์ให้เกิดเป็นบุญและเกิดเป็นสติต่อตนเองและเป็นผู้มีปัญญาก็จะได้เป็นอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ทำให้ตัวเองนั้นพ้นจากทุกข์ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตอนาคตของเรานั้นมีเป้าหมายก็คือการเป็นผู้ปิดประตูอบายภูมิไม่ไกลเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปปรารถนาที่จะได้กลายเป็นพระโสดาบันพระอนาสกทาคามีอนาคามีจนกระทั่งถึงพระอรหันต์ก็แปลว่ามนุษย์ผู้ประเสริฐได้ทำหน้าที่ของตนเองได้สมบูรณ์แบบแล้วได้เคารพพระพุทธเจ้าด้วยการปฏิบัติธรรมทำให้เกิดความสำเร็จก็จะเป็นบุญอันยิ่งใหญ่และเป็นสิ่งที่ <coughs> เรียกว่าเป็นชัยชนะสำหรับมนุษย์ผู้ประเสริฐบัดนี้ญาติโยมทั้งหลายทั้งปวงได้เป็นผู้ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้ฝึกฝนตนเองได้เข้าใจตนเองและได้เป็นผู้มี พฤติกรรมที่เป็นที่ยอมรับของบรรดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอานุภาพและอานิสงส์ทั้งหลายทั้งปวงนี้ที่ทำนั้นจะได้รับการเมตตากปรักษาคุ้มครองดูแลจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มหาโพธิสัตว์เจ้ามหาเทพยดาเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์จะได้ประทานพรให้พ้นจากทุกโศกโรคภัยอันตรายคุณไสยวิญญาณร้ายอาถรรพ์อาเพศคำสาปคำแช่งเสนียดจัญไรกาลกินีอุบัติเหตุอมงคลอวิชชาคุณผ่านความยากจนหนี้สินโรคร้ายโรคระบาดวิญญาณร้ายปีศาจมารศัตรูให้มาลายให้ไปยุติลงให้หมดลงที่ยังไม่มียังไม่เป็นอย่าได้มีอย่าได้เป็นใดๆทางสิ้นทั้งหลายมีแต่ความสุขความเจริญมีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงทั้งร่างกายและจิตใจเป็นผู้ประสบผลสำเร็จในชีวิตทางโลกในหน้าที่การงานในครอบครัว <coughs> ในสังคมด้วยเกียรติยศชื่อเสียงบุญบารมีสติปัญญาโชคลาภและปัจจัยสี่ได้เข้าถึงความเจริญสูงสุดในทางธรรมได้เป็นผู้เข้าถึงโพธิปัจจยธรรมสามสิบเจ็ดประการเป็นมรรคสมังคีได้กำจัดอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งปวงให้ขาดสิ้นไปปิดประตูอบายภูมิอย่างเด็ดขาดในชาตินี้ตลอดไปจงได้ไม่ต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกอีกต่อไปได้เข้าถึงธรรมได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยเร็วพลันด้วยกันทุกคนทุกท่านเถิด ยะถาวาลิวหาปุระปะริปุเรน